มาร่วมสนุกในกิจกรรมสำรวจดินแดนใหม่ที่ Blox TH ตะลุยพายุที่มีของรางวัลมูลค่ามหาศาลพร้อม unit mythic ทุกครั้งที่เดินทาง และยังมีของขวัญสุดพิเศษอีกมากมายทุกครั้งที่เราสั่งซื้อ unit จาก Blox TH สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Toilet Tower Defense เกมที่ยังไม่มีการอัปเดตตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะฮะจนตอนนี้นะครับผมรอมานานมากๆแล้ว เกมก็ยังไม่อัปเดตเลยนะฮะแต่วันนี้นะครับไหนๆก็มาแล้ว ผมก็เลยจะมา challenge ตัวเองนะครับโดยการเล่นเพียงแค่ตัวนาฬิกา แล้วก็ผ่านใน Event Mode นะครับมาดูกันว่าผมจะทำเวลาได้สักเท่าไหร่กันเชียว แต่ว่าตัวนาฬิกาของผมมีไม่มากนะครับผมคือผมมีน้อยมากๆเลยนะ แล้วตัวที่ผมมีนะครับก็จะมีตัวนี้นะฮะ Titan Clockman นะครับแล้วก็จะมีตัวใหม่นะครับ Future Last Clockman นะคือ Godly ผมยังไม่มีนะในตัวผม คือมันได้ยากมากๆเลย อันนี้ Guardian Clockman นะครับผมมีตัวไหนอีกเอ่ยก็จะมี ตัวเงินอยู่ไหนล่ะ ตัวเงินมันเป็นตัวแดงไม่ใช่เหรอทุกคน อ๋อ นี่เจอละ Scientist Clockman นะครับ ตัวนี้เป็นตัวกำแพงแล้วก็ได้เงินด้วยนะ ดีมากๆเลยเช่นกันนะครับ ส่วนตัวถัดมานะครับก็เป็น Clock Spider ตัวนี้ก็เป็น Alarm Clockman นะครับ ค่อนข้างดีเลย damage เป็น AOE ส่วนตัวที่ผมจะเอาไปใน challenge ครั้งนี้นะครับ ได้แก่ Scientist Clockman นะ เป็นตัวเงินนะครับ ตัวที่2นะเป็น Future Last Clockman ตัวนี้ผมจะเอาไว้ทำ damage นะครับในช่วงกลางเกมและท้ายเกม ส่วนตัวถัดมาเป็น Guardian Clockman นะ ตัวต่อไปเป็น Clock Spider นะครับ ตัวนี้เป็นตัวต้นเกม และตัวสุดท้ายนะครับเป็น Kaku Clockman นะ ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้เงินเพียงแค่ 300 เท่านั้น เอาไว้ทำ damage ช่วงต้นเกมนะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับว่าผมจะทำเวลาได้เท่าไหร่ และตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ บอกเลยว่าผมยังไม่มีตังวางสักตัวเลยนะ เพราะว่าตัวเริ่มต้นผมวางต้องใช้เงินถึง 300เนี่ย ตอนนี้ผมมีเพียงแค่ 200 เท่านั้นเองนะฮะ ผมจะรอให้ wave ที่2นะครับถึงจะวางได้ และตอนนี้เราก็ทำได้เพียงแค่วิ่งไปเรื่อยๆนะฮะ รอเวลาให้ wave ที่ 2 นั่นเองนะครับผมทุกคนนะ เอ้ยโคตรเปื่อยเลยแฮะ ดูดิ แล้วตอนนี้คือน้องวิ่งกันเต็มเลยนะครับผมนะ โอเค โอเค ตอนนี้ wave ที่ 2 แล้วเนี่ยผมจะทำการวางไปเลยนะครับ เจ้ากักกุ Clockman นะ แต่ดูเหมือนว่า damage มันจะช้ามากๆเลยนะครับ โอเค wave ที่ 4 เรามีตังวางอีกตัวหนึ่งแล้วเนี่ยผมจะวางไว้ข้างๆกันเลย แล้วตอนนี้นะครับเราก็ทำ damage ได้เร็วมากขึ้น แต่ว่าเหมือนมอนนะครับมันจะเลือดเยอะดูดิทุกคน มันตีไม่ตายเว้ย เฮ้ย มันมาเยอะแล้วมันก็เลือดเยอะขึ้นแฮะ ซวยแล้ว ผมว่าผมซวยแล้ว โอเค ผมจะรอดไหม มาดูกัน เอาล่ะ เอ้ย ไหวอยู่ ไหวอยู่นะ เอาล่ะ ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ 460 นะครับ ผมว่าจะอัพตัวนี้แต่ว่ามันอัพไม่ได้แฮะ มันต้องใช้เงินตั้ง 600 นะ ดังนั้นผมจะวางเพิ่มอีกตัวหนึ่งโอเค ผมวางเพิ่มอีกตัวหนึ่งให้มันทำ damage ช่วยกัน เฮ้ย ได้อยู่นะทุกคน ได้อยู่นะ ตอนนี้ wave ที่ 5 แล้ว แต่ว่าเหมือนว่ามอนมันจะเลือดเยอะ เฮ้ย เลือดมันเยอะขึ้นทุกคน ซวยแล้ว แต่ว่าตอนนี้เงินผมมีอยู่ 500 เนี่ย ผมจะวางตัวเงินไปก่อนแล้วกัน ให้มันช่วยเพิ่มเงินให้เราสักนิดสักหน่อยนะฮะ เพราะว่าผมไม่มีเงินวางตัว damage โหดๆเลยนะตอนนี้นะ โอ้โหเหมือนว่าตอนนี้เจ้า Toilet มันจะเลือดเยอะมากขึ้นนะครับ มันเดินผ่านมาลึกขนาดนี้เลยเชียว โอเค เหมือนว่ามันจะหลุดไปเยอะอยู่นะทุกคน นี่นะฮะ หลุดมาแล้วตัวหนึ่ง โอเค ตอนนี้เงินผมมีอยู่ 600 นะครับ ผมจะลองให้เงินสัก 700 โอเค ได้เวลานี้ครับ วางตัวเจ้า spider ของเราปึ๊บ โอเค ตัวนี้ถือว่าโกงมากๆ เพราะว่ามันเดินมาทำ damage ได้ แล้วก็ damage เป็นวงกว้างด้วยนะครับผม โอเค ถือว่าโล่งใจแล้วนะครับ ตอนนี้นะ แล้วก็ได้เวลาที่ผมจะวางตัวเงินอีกตัวหนึ่ง เอาไว้ข้างๆกันแบบนี้เลยนะ โอเค แค่นี้ผมก็สบายใจเลยนะครับผม แล้วก็วางตัวเงินตัวที่ 3 ไว้ที่ตรงนี้ โอเค เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเจ้า Spider Clockman ของเรากำลังรับจบอยู่นะครับ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ไหวทุกคน ผมจะวางอีกตัวหนึ่งเพื่อช่วยมันดีไหมเนี่ย โอเค วางอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ปึ๊บ ให้มันช่วยกันทำ damage สักนิดสักหน่อยนะฮะ โอเค ไหวอยู่ เฮ้ย ไหวชิวเลย ไหวชิวเลย เลือด 15,000เอ้ย ไม่ใช่ 15,000 20,000 20,000ก็ไม่รอดฮะจังหวะนี้ ก่อนอื่นนะครับผมต้องอัพตัวเงินกันก่อนนะ เพื่อให้ได้เงินเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ อัพเป็นเลยนะ ตอนนี้เจ้าแมงมุมของเรายังไหวอยู่นะตอนนี้นะ โอเค ตอนนี้นะครับตัวเงินของผมขึ้นเป็นเลเวล2ทุกตัวแล้ว แต่ว่าแมงมุมของผมก็ยังชิวๆอยู่ ตัดมาที่ wave ที่ 12 นะครับ ได้เวลาวางตัว damage ช่วยเจ้าแมงมุมแล้ว ผมจะวางไว้ที่บริเวณตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ นี่นะฮะ ตัว damage ของผมมาแล้วนะครับ คือมันโดดใส่โดดใส่คือเลือดลดฮวบๆเลยทีเดียวเชียวนะครับ ดูดิทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยฮะ ตายหมด โอเค ตอนนี้นะครับ เราเพียงแค่รอให้มันคุมสถานการณ์ให้ได้แค่นั้น เฮ้ยเฮ้ยทำไมตัวนี้เร็ว โอ้โห เกือบไปแล้วนะทุกคน คือมันวิ่งเร็วมากเจ้าเมื่อกี้ โอเค วางตัวที่ 2 ไว้บริเวณข้างๆกันเลย นี่นะครับผม ตอนนี้เราจะต้องคุมสถานการณ์ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ใช้แค่ตัวนาฬิกามันก็ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ ดูดิ ตอนนี้นะครับผมสามารถคุมสถานการณ์ได้แล้ว แต่ว่าผมจะมาขายตัวกักตุคอกแมนทิ้งนะ เพราะว่าผมไม่น่าได้ใช้มันแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวทำ damage ต้นเกมเท่านั้น แต่ว่าผมจะมาเน้นตัว Future Last ตัวนี้แทนนะครับผม เพราะ damage ของมันโหดมากๆเลยนะ เราเพียงแค่ต้องคุมสถานการณ์ตรงหน้าประตูตรงนี้ให้อยู่เท่านั้นเองนะครับผมนะ แล้วในระหว่างนี้นะครับผมจะทำการอัพตัวเงินให้ขึ้นเป็น level max ทั้งหมดเลยนะ เพื่อให้มันช่วยกันทำ damage นี่นะครับ อัพมาแล้วตอนนี้กำแพงไททันผมมาแล้วทุกคน คือให้มันช่วยกันทำ damage แล้วก็ช่วยผลิตเงินนั่นเอง ผมจะได้เอามาวางตัว damage ของผมต่อเนี่ยครับผมนะ ผมคิดว่าผมจะวางเจ้า Guardian Clockman ไว้ที่บริเวณตรงนี้นะครับให้มันทำ damage นะ คือมันสามารถทำ damage แบบทะลุทะลวงได้นะครับผมนะ ตัวนี้คือค่อนข้างโกงเลย นี่นะครับ ผมจะวางไว้ที่ตรงนี้นะโอ้มันทำ damage ถึง 7,500 เลยนะเลเวล1แต่ว่า cooldown มันอยู่ที่ 3 วินาที แต่การทำ damage ของมันเนี่ยคือมันแบบทะลุไปถึงตัวข้างหลังด้วยนะครับ ค่อนข้างโกงมากๆเลย และตอนนี้นะครับผมก็อัพเลเวลตัวเงินขึ้นมาเกือบ level max ทั้ง 3 ตัวแล้วนะทุกคน แต่ว่าเงินผมยังไม่พอนั่นเองเพราะมันต้องใช้ถึงตัวละ 15,000นะครับในการอัพ level max หรือว่าผมจะหาเงินโดยการขายเจ้าแมงมุม 2 ตัวนี้ทิ้งดี โอเค ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะขายแมงมุม 2 ตัวทิ้ง โอเค ขายทิ้งไปเลยนะครับผม แล้วเอาเงินมาอัพตัวเงินนะทุกคน ตอนนี้นะครับแมงมุมไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่าตัว Future Large Clockman เนี่ยของเราทำ damage เป็นหลักนะทุกคนนะ เอาล่ะแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะอัพตัวเงินให้ถึง level max แล้วเรียบร้อยนะครับ Railgun ของเรามาแล้วนะทุกคน คือมันทำ damage ได้แรงมากยิ่งขึ้น และกำแพงก็คือเลือด 600,000 นั่นเองที่ผมรีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผม ค่อนข้างโกงเลยนะตัวนี้ ตัดมาใน wave ที่ 31 นะครับ ตอนนี้ผมก็อัพตัวเงินของผมจนครบทุกตัวแล้วนะ level max ทุกตัวแล้วนะครับ รอรับเงินแล้วก็วางตัว Large Future ได้เลยนะ อ่ะผมจะทำการวางตัว damage ไว้ที่ตรงนี้นะครับ วางเพิ่มเยอะๆเลยนะครับ ให้มันคุมสถานการณ์ตรงหน้าประตูให้ได้นั่นเอง แล้วก็อัพเลเวลของมันไปเลยนะครับผมนะ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะ wave ที่ 32 ก็ยังชิลอยู่ทุกคน ข้ามมาที่ wave 40 กันเลยนะครับ ตอนนี้เหมือนว่าเจ้า Toilet เลือดมันจะเยอะมากขึ้น แล้วผมเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่รออัพเลเวลเจ้า Large Future เนี่ยครับให้มันทำ damage เพิ่มขึ้นนั่นเองนะอ่ะให้สามารถคุมสถานการณ์ตรงนี้ได้ไม่ให้กำแพงเราแตกนั่นเองนะครับทุกคนเฮ้ยตอนนี้ตัวโหดมาว่ะเลือดตั้ง 4 ล้านแฮะไม่รู้ว่ากำแพงของเราจะเอาอยู่หรือเปล่า ตอนนี้ Large Future ก็พยายามช่วยกันอย่างเต็มที่ โอ้โหโดนดูดเลือดไปแล้วฮะจังหวะนี้ โอเค อ่ะให้มันคุมสถานการณ์ให้ได้ก่อนนะครับทุกคน wave 43 เริ่มโหดแล้วนะ ผมกลัวว่ามันจะไม่ไหวนะฮะ monster เลือดอย่างเยอะแต่ละตัวดูดิ แต่ว่าผมมั่นใจใน Future Large Clockman ของผมเนี่ยครับ เพราะว่าทำ damage ได้มากถึง 10,000 ถึง 50,000 นะตอนนี้นะ โอเค ไหวอยู่ไหวอุ้ย อันนี้เลือดเท่าไหร่เนี่ย1.4 ล้านโอเค ยังไหวชิวๆ เมื่อกี้ 4 ล้านนะ โหดกว่านี้เยอะเลยนะผมนะ ตอนนี้ wave ที่ 44 แล้ว ข้ามมาที่ wave สุดท้ายเลยนะครับ เหมือนว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังโอเคอยู่นะ คือเซตที่ผมจัดมาเนี่ยเป็นเซตที่โหดมากๆเลยนะครับ บอกเลยว่าสายฟรีถูกใจสิ่งนี้แน่นอน ผมไม่ได้เติมแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับในเซตนี้ทุกคน คือผมทำ quest เอานะ ไม่มีตัวเติมแต่อย่างใดเลยนะครับผมอ่ะตอนนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะจบที่กี่นาทีนะทุกคนนะ ผมจะรอให้บอสออกมาก่อนแล้วค่อยกดใช้ skill นะ อ่ะตอนนี้นะครับ เหมือนว่ากำแพงผมจะโดนประชิดแล้ว เฮ้ยบอสมาแล้วบอสตัวสีทองทุกคน เอาล่ะ ตอนนี้ยังชิลอยู่ เอ้ยตอนนี้ผมโดนดูดเลือดว่ะทุกคน เอากำแพงแตกไปหนึ่งแล้วว่ะทุกคนโอ้ยตอนนี้บอสมันมาดูดเลือดกำแพงของเราแฮะทุกคน โอเค ต้องไหวเราต้องไหว ตอนนี้บอสของเรามาประชิดกำแพงแล้วแตกไป2แล้วฮะจังหวะนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ากำแพงสุดท้ายของเราจะเอาอยู่ไหมฮะเลือดเหลือ 290,000โอเค ตอนนี้นะครับเราถ่วงเวลาบอสได้อยู่ ตอนนี้เลือดบอสมีอยู่ทั้งสิ้น 16 ล้านนะครับ มาดูกันว่าเราจะสามารถปราบบอสได้ในเวลากี่นาที อุ้ยตอนนี้กำแพงแตกไปหมดแล้วทุกคน <laughs> โอ้โห ให้ตายสิ อ่ะตัวทำ damage สู้ๆ แล้วผมก็จะกดใช้ skill พิเศษไปเลย นี่กดไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ทุกอย่างหยุด แล้วบอสก็ตุยเรียบร้อยนะฮะ ผมใช้เวลาไปทั้งสิ้น 16 นาที 57 วินาที ถือว่าเร็วมากๆเลยนะ เพื่อนๆเอาไปลองใช้ตามได้เลย
Baby, shorty, where are you want to go? You in my mind, yes sir, you need to know. I'm so lonely เวลาที่ไม่ได้เจอ เธอเคยอยู่ข้างฉันเธอฝันของฉันไหม girl มันโคตรจะดีเธอมาอยู่ตรงนี้ ต่อจากนี้มัน